จะว่ากันไปแล้วนะครับ ผมยังไม่ได้นำอาชีพเลย ตัวนี้เนี่ยมีชื่อว่าเชนซอร์นะครับ ไม่เข้าใจว่าทำไมครับ แต่ว่า หลักๆเลยเนี่ย โอ้ เกมนี้มีขี่ของครับ นี่ครับ มีขี่ของครับ ผมจะลองขี่ให้ดู ขี่ม้าครับ คืออาชีพนี้น่า เอ้ย ไม่ใช่ เกมนี้มันน่าเศร้าอยู่อย่างครับ ผมเล่นผู้หญิงอะ ผมเลือกมอไซค์ไม่ได้ เลือกไอ้ตัวเนี้ย เล่นมอไซค์ไม่ได้ จะขี่ เดี๋ยวพอผมจะพาไปดูสัตว์ สิงสาราสัตว์ เวนอยู่ไกลครับ ตายแล้วล่ะ มันอยู่ที่ไหนแล้วเนี่ย เอาเป็นว่าเดี๋ยวเอาตัวอื่นมาให้ดูครับ แต่ว่าอย่างเจ๊นี่ก็ขี่ม้านะครับ skill เนี่ย การตีเนี่ยคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้ โอ้ เดี๋ยวออกห่างก่อน เราจะใกล้กันเกินไป นี่ครับ เกมนี้ก็จะมี skill ตีไกลนะครับ เป็น secondary weapon แล้วก็ skill เป็น อันนี้ไม่ใช่ skill นะ เป็นตีธรรมดาครับ ตีใกล้ ก็อย่างที่เห็นครับ จะมี finish move ครับ ลองดูครับ ปึ๊บ ลองดูฟรีตัวนี้ครับ นี่ ยิงไกล ชึบ level up เลยทันที สำหรับ skill นะครับ ก็จะมี นี่ครับ skill เริ่มต้น ดีหรือเปล่าวะ และนี่ครับ อะไรอ่ะ เอาเป็นว่าสำหรับตัวนี้ก็ พรก่อนครับ ทีนี้เราลองมาเปลี่ยนตัวเล่นกันครับ ตัวนี้โชว์ไปแล้วนะครับ ตัวนี้ครับ ขับมอไซค์ครับ ตัวนี้ดีกว่าผมยังไม่ได้เล่น มา จะให้ลองดูคร่าวๆนะครับ ว่าเกมนี้มี quest อะไรบ้าง ก็เปิดมานะครับ ตอนแรกเราก็ไม่ต้องทำอะไรครับ วิ่งไปครับ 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 คุยครับ มันจะให้เราทำอะไรบ้าง ไปคุยกับคนอื่นครับ วิ่งไปครับ สำหรับอันนี้เป็นอาชีพ Battle Mage ครับ Battle Mage ก็ ผมเอาตรงผมไม่รู้หรอกครับว่ามันทำอะไร อันนี้มันจะให้เรามาเก็บผักนะครับ quest แรกๆก็ประมาณนี้ครับ จริงๆเกมนี้ใช้จอยแล้วสนุกครับ แต่ว่า คือด้วยความที่ shortcut มันเยอะเนาะ ผมว่ามันก็ กดอะไรหลายอย่างยากเหมือนกัน มันควรจะ ทำให้ใช้ปุ่มอะไรน้อยลง เพื่อให้มันซับซ้อนน้อยลงนะครับ นะอย่างตัวนี้ครับ อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ ตัวนี้ก็จะได้ขี่มังกรครับ ผมละอิจฉามาก คืออยากให้ตัวอื่นขี่มังกรบ้างอ่ะ นี่ครับ มันจะบังคับเราขี่มังกรเลยครับ สักครู่เราก็จะได้ item มาครับ item เป็นมังกรครับ อันนี้ต้องใช้เมาส์ลากมาใส่ครับ ปึ๊บ นี่ครับ ไม่อยากจะโชว์ มังกรแม่งเท่มาก ผมว่านักรบดาบจริงๆก็ควรจะเป็น ได้ขี่มังกรมากกว่านะครับเนี่ย มันเท่แบบ ทำใจไม่ได้เลยครับ โอ้มี auto run ด้วย เอาเป็นว่า ไม่เป็นไรครับ ผมยังไม่ลองอาชีพนี้ให้ดูเลย เดี๋ยวขอลองก่อนแล้วกัน มี quest อีกไหม โอเค สีเขียวคือ quest รอง สีเหลืองคือ quest หลักนะครับ มันบอกมาอย่างนั้น จะลองไปหา monster ตีก่อน โอ้ ใช้ตีนเตะครับตัวนี้ มี finish ไหม ปึ๊บ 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 finish ส่วนมากก็เป็นอย่างนี้ครับ กระโดดแทง กระโดดแทงทุกตัวเลยเท่าที่ผมดูมา แล้ว secondary ตัวนี้เป็นอะไร ฮึบ ก่อนอื่นต้องเล็งก่อนครับ เราต้องเล็งก่อนครับ สามเหลี่ยม โอ้ ใช้เวทครับ อุ้ย แรงน่าดู สงสัยตัวนี้เป็นสาย skill อาวุธรองครับ เดี๋ยวลอง skill นิดนึงครับ อู้หู ผมชักจะหลงรักเธอซะแล้วสิ ฮึบ อือหือ มีเคียวด้วย โอ้โห เรามาดูความบะหึ่ม เอ้ย ความน่ารักของเธอกันครับ น่ารักมาก น่ารักมาก ครับ แล้วก็ต้องขอลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ